สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเพจรับแลกค่าโทรนะครับ เพจก็จะเป็นมุมขวานี่เลย ก็จะสามารถแลกค่าโทร AIS dtac True เข้าไปธนาคารได้นะครับ ก็เข้าธนาคารและ True Wallet ได้ ก็สมมติมีเงิน 50 บาท AIS อยากเข้าธนาคารทำไงก็ทักมาที่เพจเราได้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เข้าทางได้ AIS dtac True มี True มี AIS มี100มี 50 มี 150 มี 500 มี1,000ก็รับแลกนะครับ ก็ลองทักมาติดต่อที่แอดมินได้เลยครับ เปิดบริการ 24 ชั่วโมง สามารถทักมาได้เลยตอนนี้เลยนะครับ ถ้าไม่แลกไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าแลกก็ทักมาเลย <laughs> ก็ง่ายๆครับ ทักมาเดี๋ยวจะมีลิงก์ทิ้งไว้ให้นะครับ ก็เข้าไปปุ๊บก็กดทักแชท ทักแชทแล้วก็แจ้งเครือข่ายแอดมินไปเลยว่าเอ้ยเครือข่าย AIS dtac True นะครับ เข้าไปแล้วก็สามารถแบบแลกได้เลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ